สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาในห้องนี้นะครับ นี่อุ้ย ไม่ได้ ขอบคุณนะครับสำหรับหมวกคาวบอยนะครับอีไอฮ่าฮ่าฮ่า อีฮ่า ฮ่า ปังปังข้าพี่ชายสู่เขานะครับแต่เอาด้วยเอาแล้ว ผู้เขาขอบคุณครับคุณกระเทียมครับ แรบแรบแรบ โอ้ นิ่งหอมจันหิงหอมจันหิงหอมจันนิ่งหอมจันนิ่งหอมจันนิ่งหอมจัน เออหอมจันขอขอบคุณครับโอ้โหคุณกระเทียมวันเทียมนะครับขอให้มีวันใจหน้าฟ้าเราโลเข้ามาเยอะๆนะฮะขอขอบคุณมากนะครับปิดเป้าเลยนะครับตั้งปิดโอ้ ขอขอบคุณโว้อะไรก็จริงปิดปุ๊บ ขอบคุณคุณกระเจี๊ยบวันเจี๊ยบนะครับสำหรับหัวใจชมพูนะครับโอ้ย ขอบคุณมากครับ ขอดูหน่อยนะฮะประสบอะไรมานะครับโอ้มีใส่คอมิตรภาพเลยนะขอขอบคุณคุณวันเจี๊ยบมากนะครับคุณกระเจี๊ยบ ผมเหินนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ว้าวมงกุฎโยบังแกเป็นบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ คอมมิน ส่งเลยมาจะอีกคนพอเฮ้ย เฮ้ย อ้าวโว้ขอบคุณ น้องมิ้นนะครับกุหลาบสิบแปดดอกนะครับที่ไรจะเจอกันขอบคุณน้องมิ้นจริงๆนะครับผมคุณมากเลย อ้าวโว้นะครับแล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 บ แลบแลบแลบ สองเก้าอันต้องพิมพ์มีส่งจดหมายมา ประธานพระป่าปีนี้สองพันอ้าวส่งพระป่ามาปีนี้ทำไมมันราคาคุณนะน้องพิมมี่ น้องเบียร์สมบอกว่าที่ได้มีรับที่นั่นมีทุกข์นะฮะ จีทีนะครับโอ้ ของน้องเบียร์นะครับประกอบดอกเบลาดีนะครับโอ้ สวยมากเลยนะครับหอมจังนะฮะแล้วก็พลักนะครับจากน้องเบียร์นะครับส่งไปตีมาให้ขอบคุณมากเลยนะฮะ ไม่มีอากาศโอ้ขอบคุณน้องเบียร์นะครับสำหรับการจากไปด้วยซาลาเปาหมูนะครับ แกไปทำอะไรมาโอ้ขอขอบคุณน้องเบลเบลสมานะครับเต็มซันเดย์อร่อยจริงๆ โอ้ขอขอบคุณนะครับคุณพนิงออนนะครับสำหรับ ดอกไม้นะครับทะลุสิบดอกนิ่งหอมจังไปนะ